สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวันที่สี่ของ ที่ใช้สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนนะคะ อืม หน้าก็เริ่มเป็นขุยๆนิดหน่อย อันนี้เป็นหน้าสดนะคะ เพราะว่าเขาห้ามใช้แป้งห้ามใช้ ครีมหรืออะไรทั้งนั้น แต่ปกติเป็นคน ไม่ใช้ครีมหน้าขาว มันก็เหมือนว่า จะเห็นผลหรือเราต้องใช้ ต่อไปเรื่อยๆ อีกหลายวัน อันนี้เป็นวันที่สี่ ยังไม่ค่อยมีปฏิกิริยาเท่าไหร่นะคะ ลุ้นค่ะ แต่ถ้า มองจริงๆ มันก็ ดูเผินๆ มันมีแค่ผิวแห้งๆ ยังไม่ได้ตกสะเก็ดนะคะ เราก็ต้องใช้ สบู่ฟอกต่อไป มีจะมีผิวแห้งๆ มันยังไม่มี ปกติ นี่นะคะ แล้วก็จะใช้สบู่พอก หมดเลย นี่นะคะ มันจะมีผิวแห้งๆ เป็น เป็นตึงๆ ต่อไปก็บอกว่าใช้ไปเรื่อยๆ ผิวเราก็จะตึงโดยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางนะคะ เพราะว่ามันเป็นสบู่สมุนไพร ลดขั้นตอนการดูแลผิวไปเลย ผลของการใช้สมุนไพร อัดก้อนตะวันเดือนวัน วันที่สี่นะคะ ต้องทำไปเรื่อยๆ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ